เจ้าเห็นผักดอกอยู่แจ
ไปก่อนนี่นะ
มากินข้าวลูกคำแพงเลย มาหน้ามากินดอกกับลาบปลาแซ่บแซ่บไม่ทำมอนเห็ดนะ ทำมอนเห็ดลาบปลาสุกิน
วันนี้
เนี่ยมันไปอยู่แล้วมันไปเห็ดเล็บเรา
วันนี้ทำไมไม่มีแดด เราไม่เข้าไปเล่นนี่ล่ะ
กบเราหลายโต
หาทำคลิปเรานู่นน่ะ หาเล่น มันไม่มีแดดเนี่ย
หนาว
หากินอะไรอร่อยๆมันหนาวอะไรเดี๋ยวแดดก็ว่าแดดเดี๋ยวหนาวก็หนาวเดี๋ยวจะได้ไปไหนเนี่ย หาทำคลิปแล้ว
อะไรมันจะอร่อยเท่ากับข้าวที่บ้านบ่
ไม่ได้อยากกินเท่าไหร่อยากไปขี่รถเล่น
ปลาเพียงปลากินยา มานั่นแต่เว้นใช่ไหม เห็นป่ะ
ยืมบ่
เพิ่นยืมแต่ว่าเพิ่นกวาดตาแล้วเพิ่นจะขึ้นก็บอกเอาเพิ่นต้องให้มันซะปีใหม่แล้ว
ปีใหม่เนาะ
เออให้ปีใหม่เอาให้มัน
แจกเอา
ต้นมันอยู่อีจอยกันเลย มันเป็นตาสแตกคนหนึ่งคนนี้ให้ลายอยู่ มันเป็นอันนั้นนะ มันไปเห็นแนวสุดที่แดนนะเขาไปยังให้มันพี่น้องเอ้ย ไปบ่ ถามบ่ปาก
เออยังก็ถามข่อยเขาว่าไงก็
ไปทงหน้าบ่ที่พาไป เจ้าแอร์ก็มีเสียงอยู่บ่ เออเดี๋ยวเดียวอะไรยืมเนี่ย
แต่งตัวยังลอยพาไปทุ่งนา
ไปทงหน้าไปหาเก็บผัก
บ่คนอยากไปหาเล่น
หาเก็บผักหนอกบอกเขาไปอยากไปเขาไปอยากขี่รถ เขาบ่ม่วนในกับต้นกระโตข่อยเขายังเที่ยอยู่
เหี้ยอะไร
เขาจะไปเล่นทงหน้าหาเก็บผักที่สมดังคมหาเก็บมะกอกผักอีเดาผักกระเดาเนาะ กระเดา มันอยู่ดังไกล เจ้าเห็นผักดอกอยู่แจ้ใดเท้าแอร์มองเจ้าเห็นปรากฏเห็นเดียวตรงหน้า มองได้มี อย่าพูดลง เดี๋ยวพูดลงเตาบอก
โอ้น้ำพ้นได้เนาะวันนี้
ใช้ว่าสีดำ
เสียงหมา เดี๋ยว นี่บาดเดียวกันพ่อ เออคุณแม่เป็นป้าผมทำคุณแม่
อยู่ได้เมื่อเจ้าข้างในแล้วหน้ามันได้ไหม
เออ เมียน้ำเยอะบ่
เมื่อเรานะ
เมียไปเมียน้ำยายบ่เมียน้ำยายแล้วเด้อจะได้พอตามเมียเมียอะไรเมียเนาะ
เอามันเมื่อนั้น
ลูกเมียเหรอพ่อ เมียเนี่ยพ่อหน้าเมียนะเมียบอก
คนลาว
แกะแกะ แกะ กินเบียร์พี่น้อง บ่าวเพชรก็จะกินเบียร์ก็เลยจัดไป แกะ ทางนี้สว่างหน่อย ว่าทางพุ่นขึ้นแล้วบัดนี้ เออ เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังนะ เพิ่นอยากกินหยัง เพิ่นขึ้นได้ยินเสียงเพลง <laughs> เออ เออ มีความสุข เปิดเป็นบ่ล่ะ เออ ได้ เปิดได้แล้ว เจ้าก็กินนำเด้อ เจ้าชวนก็มากิน ต้องคนละแก้วไปเลย เฮ็ดคอนเทนต์ปีใหม่ ถือว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่พี่น้อง เพิ่นโอนเงินมาให้ ให้บ่าวเพชรกินปีใหม่กับน้องมนต์ ขอบคุณหลายๆ นะแม่เนาะ
ให้กินเบียร์
ให้กินเบียร์พี่น้อง เอาจัดไป ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้เพิ่นร่ำรวยพี่น้อง บ่าวเพชรก็เลยมากินเบียร์ เออ คนละขวดกับน้องมนต์
เรียกคนละขวด
เออ อ่ะ ขอให้เพิ่นร่ำรวย กินไปแม่เอา ฟ้องหลายให้เงิน เออ เออ กินค่อยๆ ตัว คือว่าเราคนบ่ค่อยกินเนาะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเพชรเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาตั้งก่อน
จับดีๆ จับข้างเดียว ได้ จับเดียว มา กินมาดิ
มากินพี่น้อง มากินแม่ ฟังเพลงไปก่อน นักขนาดโตส่วนเรา ไปทำนี่มันเมาพี่น้องเอ้ย เมาแล้วไปไหน แล้วมันลิ้นมันคล่องไหล